มาคิดเลขแบบเร็วๆกัน กับเครื่องบินพาณิชย์บินได้ เก้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง จรวดของเราบินสู่อวกาศด้วยความเร็ว สี่หมื่นสองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ทำลายสถิติทั้งหมด และเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าความเร็วเสียงถึง สี่สิบสาม เท่า ด้วยความเร็วนั้นคุณข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้ในเวลาเพียง ห้า นาที ส่วนที่แย่ที่สุดคือสิ่งนี้อาจจะตกลงสู่พื้นโลกได้ นี่คือดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบเอ็ด อาร์ เอ็กซ์ เก้า กว้าง สี่สิบ เมตร มีขนาด หนึ่งในสาม ของสนามฟุตบอล มันเพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ และนักวิทยาศาสตร์ก็คำนวณวงโคจรของมันได้ มันไม่กลมเหมือนดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ มันเป็นวงรี แบบเดียวกับถ้าคุณบีบโดนัทเล็กน้อย อาร์ เอ็กซ์ เก้า เริ่มต้นการเดินทางไปยังศูนย์กลางของระบบสุริยะ ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านกิโลเมตร มันข้ามแถบดาวเคราะห์น้อย จากนั้นก็วงโคจรของดาวอังคาร แล้วก็วงโคจรของโลก มันหมุนเป็นวงกลมรอบดาวฤกษ์ของเรา แล้วยิงกลับเหมือนหนังสติ๊ก ดาวเคราะห์น้อยจะเคลื่อนที่ออกจากดวงอาทิตย์ จนกว่าแรงโน้มถ่วงของดาวฤกษ์จะบังคับให้มันเริ่มเดินทางกลับ อาร์ เอ็กซ์ เก้า เดินทางไปกลับหนึ่งรอบด้วยเวลา สองจุดห้า ปีของโลก แม้ว่าวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะตัดกับวงโคจรของโลก แต่มันก็ไม่เป็นอันตรายต่อเรา ระยะที่ใกล้โลกมากที่สุดคือ เจ็ดจุดห้า เท่าของระยะระหว่างโลกและดวงจันทร์ แต่มีดาวเคราะห์น้อยอื่นๆอีกมากมายในอวกาศ อาร์ เอ็กซ์ เก้า อาจจะชนกับพวกมันและเปลี่ยนวิถีได้ โอ้ และนั่นอาจจะทำให้มันอยู่ในลิสต์ดาวเคราะห์น้อยที่อาจจะเป็นอันตรายได้ และนี่คือดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็น วาย หนึ่ง และมันก็อยู่ในลิสต์แล้ว มันใหญ่เท่ากับเทพีเสรีภาพสองอัน และเคลื่อนที่ผ่านอวกาศด้วยความเร็ว เก้าจุดห้า กิโลเมตรต่อวินาที ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะพาคุณไปยังดวงจันทร์ได้ในเวลาเพียง สิบเอ็ด ชั่วโมง วงโคจรของมันเป็นวงรี จุดไกลของมันอยู่ที่ไหนสักแห่งระหว่างแถบดาวเคราะห์น้อยกับดาวพฤหัสบดีที่ สามจุดเก้า เท่าของระยะทางของโลกกับดวงอาทิตย์ จุดที่โคจรใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดอยู่ใกล้วงโคจรของโลก ดาวเคราะห์น้อย เอ็น วาย หนึ่ง ผ่านโลกด้วยระยะเพียงแค่สี่เท่าของระยะระหว่างโลกและดวงจันทร์ มันจะหมุนเป็นวงกลมรอบดวงอาทิตย์ และกลับไปที่ตำแหน่งเริ่มต้น ดาวเคราะห์น้อยจะโคจรครบรอบโดยใช้เวลาเกือบสี่ปีของโลก สถิติการเข้าใกล้โลกมากที่สุดเป็นของดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบ วี ที สี่ มันเป็นหินขนาดเท่ารถบัส และบินที่ระดับความสูง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเหนือพื้นโลก ถ้าให้เปรียบเทียบ สถานีอวกาศนานาชาติโคจรรอบโลกด้วยความสูง สี่ร้อย กิโลเมตร ดังนั้นมันจึงบินข้ามหัวของเราจริงๆเลยในภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิกได้ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีดาวเคราะห์น้อยดวงนี้อยู่ มันบินเหนือโลกในเวลากลางวัน แล้วเรามองไม่เห็นเพราะแสงของดวงอาทิตย์ วิทยาศาสตร์ได้รู้เรื่องดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ในเวลา สิบห้า ชั่วโมงต่อมา ถ้ามันตกลงมาบนโลก เอาเป็นว่าเราคงมีวันที่แย่สุดๆเลยล่ะ แม้ว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะมีขนาดเล็ก แต่มันก็เคลื่อนที่เร็วมาก ซึ่งทำให้มันมีพลังงานมหาศาล แต่เรามีเกราะที่ปกป้องเราจากหินอวกาศ ชั้นบรรยากาศนั่นเอง มันเต็มไปด้วยอนุภาคอากาศ เมื่อดาวเคราะห์น้อยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของเรา มันจะเริ่มปะทะกับอนุภาคเหล่านี้เนื่องจากการเสียดสี สิ่งนั้นทำให้ดาวเคราะห์น้อยร้อนขึ้นมาจนเริ่มไหม้ นี่คือเหตุผลที่ด้านล่างของกระสวยอวกาศได้รับการปกป้องด้วยแบล็กไท พวกมันทนต่ออุณหภูมิได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เพราะงั้นถ้าดาวเคราะห์น้อยมีขนาดเล็ก มันก็จะเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศจนหมด และกลายเป็นฝุ่น ถ้ามองจากโลกก็จะดูเหมือนดาวตก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดาวเคราะห์น้อยที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่า ยี่สิบห้า เมตรจะเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศจนหมด และไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ แต่ดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่กว่า สองจุดสี่ กิโลเมตร สร้างความเสียหายได้มาก แล้วเรารู้จักดาวเคราะห์น้อยแบบนั้นที่ผ่านโลกของเราเป็นประจำ สี่หนึ่งเจ็ดเก้า ทูทาทิส มันกว้าง ห้าจุดสี่ กิโลเมตร มันใหญ่กว่าเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กซะอีก และถ้าคุณวางก้อนหินก้อนนี้ลงบนตาชั่ง มันจะแสดงน้ำหนัก ห้าบวกศูนย์ สิบเอ็ด ตัวตัน หนักสุดๆเลย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ เคลื่อนที่ในวงโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ เพราะมันได้รับผลกระทบจากโลกและดาวพฤหัสอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าดาวเคราะห์กำลังเล่นปิงปองกับหินยักษ์ก้อนนี้ มันยังทำให้ดาวเคราะห์น้อยหมุนอย่างบ้าคลั่ง ถ้าคุณอยู่บนพื้นผิวของทูทาทิส คุณจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกในตำแหน่งที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะความโกลาหลนี้ นักวิทยาศาสตร์จึงทำนายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ได้ล่วงหน้า ห้าสิบ ปีเท่านั้น และในปี สองพันสี่ มันเข้ามาในระยะสี่เท่าของระยะทางระหว่างโลกถึงดวงจันทร์เท่านั้น โชคดีที่วันหนึ่งมันอาจจะออกจากระบบสุริยะของเราไป ดาวพฤหัสหรือโลกจะส่งมันไปในอวกาศที่ห่างไกลเหมือนหนังสติ๊ก แต่ถ้ามันตกลงสู่พื้นโลกก็จะทำให้เกิดสึนามิขนาดมหึมาและแผ่นดินไหวทั่วโลก จากนั้นการดำรงอยู่ของอารยธรรมของเราก็คงยากที่จะรอด ภัยพิบัติที่คล้ายกันเคยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อน ในเวลานั้นผมยังไม่เกิดหรอกนะ แต่ผมเคยได้ยินเรื่องนั้น ดาวเคราะห์น้อยขนาดเท่าเกาะแมนฮัตตันบินมายังโลก ดวงอาทิตย์ทำให้พื้นผิวของมันร้อน และทำให้วัสดุระเหยกลายเป็นไอ ฝุ่นและไอน้ำกลายเป็นหางขนาดยักษ์ที่ส่องแสงเจิดจ้าในท้องฟ้ายามค่ำคืน คืนก่อนที่มันจะตกลงมา มันเป็นวัตถุที่สว่างที่สุดในท้องฟ้า อาจจะสว่างกว่าดวงจันทร์ด้วยซ้ำ ทันทีที่ดาวเคราะห์น้อยนี้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก มันทำให้เกิดเสียงดังมาก ถึงขนาดที่คุณสามารถได้ยินมันจากอีกด้านหนึ่งของโลก มันเริ่มไหม้ เศษเล็กเศษน้อยเริ่มตกลงมาจากส่วนหลักของอุกกาบาต บางส่วนถูกเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ในชั้นบรรยากาศ แต่บางส่วนก็ตกลงสู่ผิวน้ำ ในช่วงเวลาแห่งการปะทะ มวลและความเร็วของอุกกาบาตสร้างพลังงานมหาศาล เท่ากับระเบิด หนึ่งร้อย เทราตัน นั่นมันตู้มใหญ่เลยทีเดียว พลังงานทั้งหมดกลายเป็นความร้อน แล้วกลายเป็นกำแพงไฟ แผ่ไปทั่วบริเวณที่กระแทก และเผาทุกอย่างที่ขวางหน้า คลื่นระเบิดจากจุดที่ปะทะซัดไปรอบโลกของเราหลายครั้ง มันทำให้เกิดสึนามิที่มีคลื่นสูงกว่าตึก Empire State และเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงมาก จนพื้นดินแตกออกจากกัน หลังจากเหตุการณ์นี้ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกสูญพันธุ์ อุกกาบาตทิ้งหลุมที่กว้างเท่าสะพานโกลเด้นเกต หกสิบหก สะพานไว้ และมันก็ลึกมากจนใส่ภูเขาเอเวอเรสต์สองลูกไว้ในนั้นได้ และมันก็ยังมีวัตถุจำนวนมากในแถบดาวเคราะห์น้อยหลังดาวอังคารที่เป็นภัยต่อโลก อย่างซีริส มันไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์น้อย แต่เป็นดาวเคราะห์แคระ แม้ว่ามันจะมีมวลเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของดวงจันทร์ และกว้างเท่ากับเท็กซัสเท่านั้น แต่มันก็ยังส่งผลกระทบกับวงโคจรของโลกและดาวอังคารด้วยแรงโน้มถ่วง การชนกับดาวเคราะห์น้อยขนาดนั้นจะทำลายโลก และถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้วิธีการหลีกเลี่ยงการชนกับดาวเคราะห์น้อยที่เป็นอันตราย ตอนนี้เรามีสองทางเลือก ทำลายดาวเคราะห์น้อย หรือทำให้มันเปลี่ยนวิถีของมันและบินผ่านโลกไป การทำลายหินก้อนใหญ่ที่หนักพอๆกับเมืองทั้งเมืองนั้นค่อนข้างยากมาก ดังนั้นเราจึงใช้ทางเลือกที่สอง เราส่งยานอวกาศพร้อมระเบิดไปที่นั่น แล้วก็ระเบิดมันสักหน่อย แต่เราก็ไม่ต้องเจาะรูเพื่อเอาระเบิดใส่เข้าไปในดาวเคราะห์น้อย ระเบิดจะต้องอยู่เหนือพื้นผิวและชี้ขึ้นไปด้านบน จากนั้นตามกฎของฟิสิกส์ ดาวเคราะห์น้อยจะเคลื่อนตัวลงมาเล็กน้อย แม้ว่ามันจะเคลื่อนที่เพียงไม่กี่เมตร แต่ในระดับจักรวาล สิ่งนี้จะเปลี่ยนวิถีของมันไปได้อย่างมาก อีกทางเลือกหนึ่งคือแทรกเตอร์แรงโน้มถ่วง หลักการง่ายๆ คือวัตถุทุกอย่างมีมวลที่มีแรงโน้มถ่วงเช่นกัน แม้แต่ตัวคุณ ใช่ คุณมีแรงโน้มถ่วงเป็นของตัวเอง แผนของเราคือส่งยานอวกาศไร้คนขับไปยังหินอวกาศ มันเพียงแค่ต้องลอยอยู่เหนือพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อย จากนั้นหินอวกาศก็จะดึงดูดยานของเรา แต่เครื่องยนต์ของยานจะต้านทานไว้ และส่งผลให้ดาวเคราะห์น้อยเริ่มดึงตัวเองเข้าหายานอวกาศ เรียบร้อย เราช่วยโลกไว้ได้แล้ว <laughs> เรายังใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วย สิ่งที่เราต้องทำคือสร้างสถานีอวกาศขนาดยักษ์จากเลนส์ขยายหลายพันเลนส์แล้วส่งไปยังดวงอาทิตย์ เมื่อเราพบดาวเคราะห์น้อยที่เป็นอันตราย สถานีจะโฟกัสรังสีดวงอาทิตย์ไปบนพื้นผิวของมัน น้ำแข็งจากพื้นผิวจะเริ่มระเหยและเคลื่อนขึ้นด้านบน แรงปฏิกิริยาจะผลักดาวเคราะห์น้อยลง หรือส่งผ้าคลุมขนาดใหญ่ที่ทำจากวัตถุมันวาว เช่นกระดาษฟอยล์ไปยังดาวเคราะห์น้อย ถ้าคุณห่อดาวเคราะห์น้อยด้วยวัตถุดังกล่าว มันจะสะท้อนแสงอาทิตย์ รังสีจะสะท้อนไปทางหนึ่ง และผลักดาวเคราะห์น้อยไปทางอื่นเล็กน้อย วิธีนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีเวลาสัก สองถึงสาม ปีก่อนที่ดาวเคราะห์น้อยจะมาถึง อีกกลยุทธ์หนึ่งคือการติดเรือใบสุริยะเข้ากับดาวเคราะห์น้อย มันจะทำงานเหมือนร่มชูชีพ แต่มันจะไม่หยุดเพราะอากาศ แต่หยุดเพราะแสงอาทิตย์ และตัวเลือกที่ง่ายที่สุดคือ เราติดเครื่องยนต์จรวดธรรมดากับดาวเคราะห์น้อยได้ จากนั้นนอกจากเราจะเปลี่ยนวิถีการบินได้ เรายังควบคุมมันได้ด้วย และถ้าดาวเคราะห์น้อยดวงที่ใหญ่กว่าปรากฏขึ้นบนขอบฟ้า เราก็ใช้หินอวกาศที่เราควบคุมได้เป็นตัวชนขนาดยักษ์ได้